สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันในช่องอาลี108อาชีพนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ลื้อหัว นางไหมแสนสวยของเรานะคะ เราซื้อมาในราคา ก็รู้ๆกันอยู่นะคะ ต้นขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ก็ <laughs> ค่ะราคากันเองค่ะ ราคากันเองเราซื้อมาไม่แพงมาก เราซื้อมา2ต้นนะคะ ส่วนต้นนี้ซื้อมาก่อนแล้วกับพี่สาว แบ่งมาให้ราคากันเอง เราก็ได้เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาจะเป็น ดินแบบนี้นะคะ ดินไม่ได้ผสมอะไร เราก็ เอามาเปลี่ยนใส่ดินของเราก็ เริ่มแตกสวยแล้วค่ะ ต้นนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ต้นนี้เราเอามา
มาดู ว่า
ตั้งให้เพื่อนๆดู
มีวัวไหม
แต่วันนี้อันนี้มีหัวนิดนึงนะคะ มีหัวเล็กอันนี้
ไม่มีมา
แต่อันนี้เราจะมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยว เราจะมาลุ้นกันว่ามีหัวหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็แตกแบบนั้นอีกเหมือนคลิปก่อนอีก อย่าให้แตกนะพี่ เนี่ยค่ะ เรามาลุ้นหัวกันนะคะ โอ้โห รากเยอะ
หลังเยอะเลย
เรา มาลุ้นหัว ถ้ามีหัวเราก็จะผ่า
วัวนิดเดียว
หัวนิดเดียวเราก็ไม่ผ่า เราก็จะเปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆ
หลังเลยวะ
เราก็จะแยกเนาะ ถ้าหัวเขาเล็กเราก็จะแยก เดี๋ยวอาลีล้างน้ำก่อนอาลี ทำเบาๆหน่อยอาลีของดิฉัน สุดที่รักของฉันจะ <laughs>
นี่วัวเล็กๆมีตามต้นนะ
ตอนที่ซื้อมานะคะ เจ้าของเขาลดให้ราคาให้เพราะว่าใบเขา
ไม่ถูกไรเท่าไหร่
แหกอยู่นิดนึง ใบเขาเป็นรอยอยู่นิดนึง โอ้โห หัวใหญ่ไหม
ไม่
หัวเล็ก เนี่ยขอดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หัวก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วแหละ มันก็สมราคาแล้วแหละ ก็ได้3ต้นน่าจะไม่ได้ผ่านะคะ เพื่อนๆน่าจะแยกต้นนะ ได้ตั้ง3ต้นอยู่พี่ โหเพื่อนๆ
เรามาแยกดีว่ามันได้แตกคอ
เราจะไม่ผ่านะคะ เราจะแยกกอดีกว่านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหัวเขาค่อนข้างเล็กนะคะ เราก็แยกได้ประมาณ3ต้นนะคะ นี่เนี่ยขอดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะหัวก็ประมาณนี้เนาะ
เราดูระวัง
น่าจะเป็นรอยเขาผ่าไปแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆดูสิ นี่ค่ะ
ไม่แน่ไม่เดี๋ยว
แต่ถ้าเขาผ่าแล้วมันก็แตกออกมา3หัวแบบนี้เลยเหรอ เขาผ่าแล้วเขาก็มายัดใน3หัวแบบนี้มันเป็นไปได้เหรอ น่าจะไม่ใช่เนาะ ถ้าเขาผ่ามันจะ เนี่ยต้นเนี้ยไอ้หน่อ ก้านนี้นะคะ ก้านเนี้ยก้านเล็กเนี่ย เขาเพิ่งมาแตกตอนที่มาอยู่กับเรานะคะ เนี่ยอันเล็กเนี่ย เนี่ยก้านยังไม่ดำเท่าไหร่ นี่ค่ะ3หัว3ต้นของเรา สรุปแล้วนะคะ เพื่อนๆเราจะไม่ได้ ผ่านะคะ เพราะหัวค่อนข้างเล็กเนาะ ฉะนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ โดยผสมดินของเราที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ดินของเราก็มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เราก็เคยทำวิธีผสมดินไปแล้วนะคะ บอนสีค่อนข้างชอบ วันนี้เราก็จะมาใช้ดินของเราค่ะ แกลบเขาก็มีประโยชน์นะคะ
หลักนะ
อาลีก็จะตัดรากออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้เขาไปเดินใหม่ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นางไหมของเราสวยจังเลย นี่นะคะ ที่เขาขายให้เราราคา ลดราคาลงมานิดนึงก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ ตอนแรกเขาจะไม่ลดนะคะ เขามีรอยมีใบไหม้ตรงนี้นะคะ เขาก็เลยลดให้เรานะคะ นี่ค่ะ เราไปซื้อมาจาก ที่ตลาดมากินตะหาดใหญ่นะคะ มาแยกได้3หัวค่ะ แต่ก็ถือว่าราคาที่เราซื้อมาถือว่าถูกมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ถ้าแม่ค้าพ่อค้าที่เขาดูคลิปเราอยู่นะคะ <laughs> ถ้าดูคลิปเราอยู่ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ลดให้เรา ลดราคาให้เรานะคะ เราได้มาทำลง YouTube ให้เพื่อนๆดู แล้วก็เป็นความชอบของเราด้วยนะคะ ที่เรามาทำคลิป บอนสีลง YouTube เนี่ย ที่ลงทุนซื้อมานี่ไม่ใช่ว่า จะทำลง YouTube อย่างเดียวนะคะ เราก็ชอบด้วยเริ่มต้นจากการที่เราชอบด้วยนะคะ เพื่อนๆชอบแล้วเราก็ ต่อไปเราก็คิดว่าเราจะขยายพันธุ์ขายนะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้จำหน่ายเนาะเราก็ยัง ต้องการเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ยังไม่จำหน่าย เนี่ยใบเนี้ยที่แตกมาใหม่ตอนที่มาอยู่กับเราสวยมากเลยค่ะ ตอนที่เราซื้อมาเขาจะมีหลอดนิดนึงนะพี่นะเขายังไม่แตกใบแบบเนี้ย แต่ตอนนี้เขาแตกใบแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเลี้ยงให้เขาแตกหน่อเองนะคะอาลีจะไม่ผ่าหัวนะคะ
นี่เลยครับ
หัวเขาเล็กแรงนะคะ เล็กเกินไปอาลีก็จะ ไม่ผ่าหัวนะคะ เราก็จะมาแยกกันนะคะ ค่ะ ต้นนี้หัวเล็กมากค่ะ แต่ก็3ต้นได้ในราคานี้ถือว่าโอ้โหสุดๆเลยวันนี้เราหากระถางไม่ทันนะคะเพื่อนๆอาลีก็ได้กระถางรีไซเคิลอีกแล้วนะคะ <laughs> ไปเจาะรูมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่แกะใส่ขุยมะพร้าวไม่สมราคาเลยต้นไม้ก็ออกจะแพง
ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งรู้ๆได้ยัง
นางไหมของฉัน ซื้อมาก็แพง ดูซะดูกระถางฉันอดหัวเราะไม่ได้เลยค่ะ อาลีบอกว่า ให้เขาแตกใบสวยๆกว่านี้ก่อนอาลีถึงจะซื้อกระถางให้นะคะ
เรียงก่อน
ไม่ใช่อะไรมากค่ะเพื่อนๆเราไปตลาดแล้วคนที่ เขามาขายเขาวันนี้เขาไม่มานะคะ เราก็เลยไม่ได้ แต่เราจะทำคลิปแล้ว
ตั้งดีแต่ก็เราลุยนี่
แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะกระถางรีไซเคิลอาลีเก็บไว้เจาะรูนะ เยอะมาก เก็บไว้ค่ะจากของเก่าของเราเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ อาลีไปเจาะรูอยู่ ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆให้เขาติดดีๆแล้วเราค่อยย้ายกระถางแล้วกันเนาะ อาลีงกมากเลยอะ เจาะรูมาแล้วนะคะ ต้นเบบีของเราก็ได้อยู่ในกระถางนี้นะคะ อาลีก็ตัดรากนิดนึงนะคะ อาลีทำเบาๆหน่อยลูกสาวฉัน เนี่ยลูกสาวบ้านนี้ก็จะมีนางไหมเนี่ยค่ะ ที่รักอยู่ แล้วก็ลูกชายก็จะเป็นคุณชายชนนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาไม้มาปักแล้ว
เดี๋ยวไปหาไม้มาปักหน่อยนะคะอาลี นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ของเรานะคะ ก็ได้ ต้นเล็ก มา1ต้นนะคะ เราใส่ในกระถางรีไซเคิลนะคะ ลดโลกร้อนค่ะ แล้วก็นี่ ต้นขนาดกลางของเรา แล้วก็ต้นใหญ่ของเรานะคะ ทั้งหมด3ต้นค่ะ เราซื้อมา ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็มี1ต้นนะคะ อันนี้ซื้อแบ่งจากพี่สาวมานะคะ ทั้งหมดนางไหมของเรามี4ต้นสวยๆเลยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมความสวยของนางไหมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีแบ่งขายนะคะ ถ้าใครสนใจก็อดใจรอก่อนนะคะ ให้เขามีเบบีเล็กๆ แล้วเราจะแบ่งขายอีกทีนะคะ นี่พาชมความสวยค่ะ สีจริงกับสีในกล้องคนละสีกันเลยนะคะเพื่อนๆ สีจริงเขาแจ่มมากเลยนะ แต่สีในกล้องไม่ค่อยแจ่ม เนี่ย อันนี้ดูในกล้องว่าแจ่มแล้วนะ แต่ตัวจริงแจ่มกว่าอีกนะคะ เนี่ย อันนี้คือแบบแดงแป๊ดเลยนะคะ อันเนี้ยใบนี้คือแป๊ดมากเลย ดูในกล้องไม่แป๊ดเลย นี่ค่ะ ชมความสวยเนี่ย ใบเล็กนี่แตกออกมาคือแป๊ดเลยอะ แต่ดูในนี้แบบชมพูนะคะ แต่จริงๆเขาเป็นสีแดงนะคะ ไม่ใช่ชมพูนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะลีสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาลีได้ทำคลิปต่อไปค่ะ
ไปว่าเดี๋ยวมีใจเย็นก่อน